สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมล้อรถเก๋ง Toyota Yaris Active Sport Premium ค่ะ ล้อตัวท็อปนั่นเองนะคะ แม็กสี่รูร้อย รุ่นนี้สามารถใส่กับรถเก๋ง Toyota ที่เป็นแม็กสี่รูร้อยได้ด้วยกันทุกรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Yaris Vios Corona Altis รุ่นเก่าสามารถใส่ได้เลยนะคะ ของเก่าเอามา turn เป็นส่วนลดได้ด้วยค่ะ ยางนะคะจะมีติดมา สอง ยี่ห้อด้วยกัน ยางคู่ตัว Bridgestone นะคะ ชุดละ หมื่นสี่พัน บาท ราคาแม็กพร้อมยางเลยค่ะ soft ลงมาหน่อยก็จะเป็นยางคู่ตัว Dunlop นะคะ ชุดละ หมื่นสองพัน บาท พร้อมน็อตแท้จากศูนย์ให้เลยค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ยี่ห้อ Bridgestone จะเป็นรุ่น Ecopia อี พี หนึ่งห้าศูนย์ ยี่ห้อ Dunlop จะเป็นรุ่น อี ซี สามร้อย บวกค่ะ พี่ๆจะเห็นรีวิวเป็นภาพประกอบการตัดสินใจ หากสนใจนะคะ เปลี่ยนยางรอบนี้ เลือกเปลี่ยนแม็กพร้อมยาง รุ่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ทางร้านมี สอง สาขา สาขาแรกอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี สาขา สอง อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ลูกค้าสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ